กัญชง พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่พร้อมให้ทุกคนเข้าถึงได้อย่างถูกกฎหมาย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะครับก็เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป หรือว่าผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยสามารถขออนุญาตปลูกผลิตและก็นำเข้ากัญชงได้ โดยมีวัตถุประสงค์ของกฎกระทรวงในการอนุญาตปลูกกัญชงดังนี้ หนึ่ง เพื่อประโยชน์ตามภารกิจของหน่วยงานของรัฐ สอง เพื่อการใช้ประโยชน์จากเส้นใยตามประเพณี วัฒนธรรม หรือวิถีชีวิต และใช้ในครอบครัวเท่านั้น สาม เพื่อประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรืออุตสาหกรรม สี่ เพื่อประโยชน์ในทางการแพทย์ ห้า เพื่อประโยชน์ในการศึกษาวิเคราะห์ วิจัย หรือปรับปรุงพันธุ์ หก เพื่อประโยชน์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์รับรอง และผู้ที่สามารถยื่นขออนุญาตปลูกกัญชงได้นะครับ ก็คือเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ นิติบุคคลสัญชาติไทย หน่วยงานรัฐเอกชน และประชาชนทั่วไป
พี่อาร์ตคะ
ครับผม
ถ้าหากว่าเราอยากจะยื่นขออนุญาตนะคะแบบคำขอรับกัญชงเนี่ยมีอยู่กี่ประเภทนะคะพี่
ฮะ ครับผมแบบคำขอรับกัญชงนะครับน้องใบตองมีทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกันประเภทแรกคือแบบกัญชงหนึ่งนะครับเป็นการขอรับอนุญาตผลิตปลูกนะครับแบบกัญชงที่สองคือรับอนุญาตผลิตสกัดเช่นน้องใบตองจะนำช่อดอกมาสกัดเนี่ยขอแบบที่สองแบบที่สามครับเป็นแบบกัญชงที่เรียกว่าการนำเข้านะครับแล้วแบบกัญชงสี่คือการส่งออก
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแบบกัญชงที่ห้าคือการจำหน่ายนะครับและกัญชงที่หกก็คือการครอบครอง
ค่ะ
นะครับส่วนแบบสุดท้ายเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะนำเข้าส่งออกเนี่ยต้องมาขอแบบนี้ก็คือนำเข้าส่งออกเฉพาะคราวเรียกว่า
ค่ะ อืม
แบบนาไฟซึ่งวงเล็บเฮมนะครับตรงนี้ต้องจำเป็นต้องขอ
ค่ะ ค่ะ อ๋องั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการยื่นแบบคำขอก็จะมีเฉพาะเจาะจงในแต่ละประเภท
ครับผม ใช่ถูกต้อง
เกี่ยวกับกิจการที่เราทำโดยเฉพาะ
ใช่ถูกต้อง
และถ้าใบตองอะค่ะอยากที่จะปลูกด้วยแล้วก็นำเข้าด้วย
อ่า
ถ้าเป็นในกรณีแบบนี้ใบตองต้องยื่นคำขอแบบไหนบ้างคะ
ครับผม ครับกรณีที่น้องใบตองจะปลูกด้วยแล้วก็นำเข้าด้วยนะครับก็ต้องดูว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นจะปลูกเนี่ยขออ่าใช้แบบกัญชงหนึ่งได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืมปลูก แบบหนึ่งค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้านำเข้าก็เป็นแบบกัญชงที่สาม
ก็แสดงว่าในแบบคำขอแต่ละประเภทเนี่ยก็ออกแบบมาสำหรับโดยเฉพาะเลยในเรื่องของกัญชง
อ่าแบบ ใช่ให้ใช่ครับให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเลือกว่ากิจกรรมที่เราจะทำนะมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับผม
พี่อาร์ตคะ
ครับผม
นอกจากใบคำขออนุญาตแล้วค่ะ จะต้องเตรียมเอกสารเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
มีครับ จะมีรายละเอียดนะครับ เอกสารคำขอรับอนุญาตนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับในการผลิตปลูก
ค่ะ
หนึ่ง คือแบบคำขอรับอนุญาตผลิตปลูกแบบกัญชงหนึ่งครับผม สอง แผนการผลิตแผนการใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งต้องระบุให้ชัดเจนครับว่าเราจะปลูกใช้ประโยชน์ส่วนไหนของกัญชงนะครับ เช่นช่อดอก เมล็ดนะครับ หรือเส้นใยนะครับ รวมทั้งต้องมีแหล่งรับซื้อปลายทางที่ชัดเจน สาม ครับ แผนที่แสดงที่ตั้งนะครับ สถานที่ปลูกและเส้นทางการเข้าถึง สี่ หนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับ หรือสิทธิครอบครองนะครับ ต้องเป็นเอกสารสิทธิ์หรือสัญญาเช่าที่มีหลักฐานชัดเจน ห้า ครับ แบบแปลนพื้นที่ปลูก อาคารหรือโรงเรือน พร้อมถ่ายภาพถ่ายนะครับ เพื่อประกอบการพิจารณา หก ครับ เอกสารหรือหลักฐานเพิ่มเติมอื่นๆครับ
สำหรับสถานที่ยื่นคำขอนะครับ ถ้าใครมีสถานที่ปลูกตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร ให้ไปยื่นคำขอได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่าอย.แต่ถ้าใครมีสถานที่ปลูกตั้งอยู่ในต่างจังหวัดนะครับ ให้ไปยื่นคำขอได้เลยที่สำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัดครับ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบคำขอเอกสารหลักฐานและสถานที่ เพื่อให้คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษพิจารณา หากไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็จะออกใบอนุญาตให้ปลูก โดยมีระยะเวลาการตรวจสอบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
พี่อาร์ตคะ แล้วสำหรับคนที่อยากที่จะนำเข้าหรือว่าส่งออกกัญชงอะค่ะ
ครับผม
ต้องมีขั้นตอนและทำอะไรบ้างคะ
ถ้าสมมติว่าสถานที่ตั้งเนี่ยไม่ว่าจะตั้งอยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่าในเขตต่างจังหวัดเนี่ยสามารถยื่นตรงได้เลยนะครับ
ค่ะ อา
ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่อะครับเขาก็จะพิจารณาคำขอแล้วก็เอกสารให้ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำเสนอต่อคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นนะครับ โดยระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยกระบวนการเนี่ยจะไม่เกิน หกสิบ วัน
อื
นะครับ
ม ไม่เกินสองเดือน
ไม่เกิน สอง เดือนครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเร็วกว่าการยื่นแบบอื่นๆอืม
ใช่ถูกต้อง ครับผม
ปัจจุบันการขออนุญาตปลูกกัญชงไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแล้ว คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดโอกาสสร้างอาชีพ และผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับตนเองและประเทศชาติของเรา